สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 28 มกราคม 2569 ไก่หอดมือเขามาแล้วนะคะผู้ชม มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาครูบาวัดป่า จะพามาติดตามรับชมแนวทางความฝันนะคะผู้ชม งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 งวดที่ผ่านมาครูบาก็ย้ำคักนะคะผู้ชม 26 เสียดายนะคะผู้ชมมา 72 เอามื้อนี้ครูบาก็ว่าฝันได้คักแล้วนะคะผู้ชม มาฟังนำกันครูบาฝันว่าจังใดเพื่อเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบนำกัน งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 แนวทางมีงวดเข่างวดหลุดนะคะผู้ชมมาหอดมาถึงแล้วนะคะ ไปชมไปฟังกับแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ครับ วันนี้วันที่ 28 มกราคม 2569ด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับมื้อนี้พาเดินทางพี่น้องครูบานะครับผมครูบาก็เรียกมาเลยแหละ
โอ้ย
ครูบาว่าฝันคัก
ฝันฝันโอ้ฝันคัก
ครับ ฝันคักได้ยินบ่
โอ้ยเอ้ยอันอดใจบ่ไหวก็เลย
ครับ
พู้นล่ะฝัน
ครูบาส่งไปหาตั้งแต่เช้าๆ
ตี สี่
ครับ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เลยได้พา FC มาหาครูบานะครับ ฝันดีบ่ครับผม
โอ้ยฝันเทวดา
ครับฝันนะ
พาไปเอาเลข
อืม
อยู่เมืองบางบดภูควายพู้น
ครับ
ให้ย่างไปย่าง
อืม
จนว่าเมื่อยขา
ฝันมาได้ฝันว่าเทวดา
แม่น
พาไปเมืองบางบดผู้ควาย
แม่นจั่งอันไปเอากับเทวดาน้อยองค์หนึ่งอยู่ซั่น
อืม อืม
ย่างเบิดคืนบ่มีฝันหยังพาแต่ย่างย่างกับ
ครับ
เพิ่นพาเหาะไปครูบาก็ย่างก็เลยอั่นผู้หนึ่งพาเหาะผู้หนึ่งพาย่างก็แม่นแล้วอั่นท่านเหาะเนาะผมย่างผมก็เมื่อยแล้ว
ครับ ครับ
อดเอาผมว่าซั่นอดเอาข้าน้อยเพิ่นว่าไปแล้วไปเห็นนั่นมีหญิงเด็กน้อยเป็นตาฮักตาฮักมัดผมเปียใส่สิ้นคือชาวบ้านเพิ่นกำลังเรียงเลขอยู่แหม
ครับ
เอาไข่เป็ดเรียงเลขงามงาม
ครับ
เรียงแล้วพอดีเลยเรียงเป็นตัวเลขงามคือหยังเอาไข่เป็ดเรียงขาวอากลากเลยงามเป็น60
ครับ โอ้ ครับ
งาม
60
แม่น
อืม
ส่ำนั้นล่ะ <laughs> แม่นตื่นมายังลอยขาอยู่คือย่างอีหลีนี่
ส่ำนี้ อืม ครับ
ย่างอีหลีเดะย่างนำภูนำผาลงห้วยลงฮ่องไปเบิด
อืม ครับอืม60
แม่น
ครับ ไปกับเทวดาเนี่ย
แม่น
อืม
บัดนี้เทวดาเมื่อยบัดนี้เมื่อยผ้าเมื่อยเหาะพกลายเป็นอันควายบัดบ่แม่นบักทองคำนี่
ครับ อืม
ไปแมบน้ำอยู่บัดนี้
ไปเพิ่นพาไปใส่ก็ครับไปกับเทวดาเนี่ย
ไปพุทธเมืองบางมดอยู่ภูควายพุ่น
ผู้ควาย
แม่น
ผู้ควายทั้ง
จักทางไหนแล้วมีแต่ป่า
โอ้
ครูบาก็เกิดมาก็บ่เคยไปจักเทื่อไปแต่ในฝันนี่ล่ะ
ก็เลยว่าตัวนี้ตัวเดียว
แม่นงามอีหลี
เอาที่ครูบาให้ต้องงวดไอ้
อันนี้น่ะรถแก อันนั้นต้นน่ะ มันไหลมาทับครูบาเพิ่นบอกให้เบิ่งเอาเบิ่งเอา
ที่ครูบาให้ต้องงวดท่านผู้ชมครูบาฝันว่ารถถอยมาทับดับแล้วก็เห็นทะเบียนรถ
เพิ่น
ชัดเลขสองตัว
แม่น
ตัวไหนก็ครับผม
69
69ครูบาก็เลยถอยก็เลยให้กันไว้เป็น59หรือผู้ใดมัก68เพราะว่ารถถอยมา ในความฝันพี่น้องพันเห็นทะเบียนแค่สองตัวคือ69ครูบาเพิ่นว่า อันนี้ฝันว่าได้ไปกับเทวดา
แม่น
ไปภูควาย
มันเป็นเทวดาผู้ชายงามๆ
โอ้
เพิ่นก็เหาะก็ประมาณ เหาะก็บ่สูงนี่ประมาณ
ครับ
จากดินประมาณ ศอกกว่าล่ะ
อืม
รีบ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 ไปครูบาก็ย่างเมื่อยว่าซั่น
ครับ
คืออีหลีนี่ บัดนี้ไปแล้วฮอดแล้วบ่อันยังทันฮอดผมอดเอาผมอยากได้ตัวดีนะอดเอาว่าซั่น
ครับ
พอไปถึงแล้วถึงแล้วผมข้าน้อยว่าซั่น เว้าข้าน้อยมีสัมมาคารวะคือหยัง
ครับ
เว้าจาคือจังพระอัน คือโยมเว้านำพระนั่นล่ะ ข้าน้อยกับผม หั้นเดน่ะพอดีแต่อันเทวดาน้อยเพิ่น วางให้พอดีว่าซั่น
ครับ
เหลียวไปน่ะขาวออกลากงามแท้เลข60เพอเวอร์อยู่
ครับ เอา60
แม่น
นะครับบ่มีสามตัวเนาะ
บ่ คันเอา3ตัวนะครูบา มัก จับใส่ให้มันเป็นไข่เป็ดไหม 860
ครับ คือจะเป็น8ครับ
โอ้ยไข่เป็ด
ไข่เป็ด
แม่น
ครับ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้แล้วครูบาจุดธูปแล้ว
จุดแล้วอยู่วันพระเนี่ย
ครูบาจุดธูปวันพระที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวเขียนให้นำงวดที่ผ่านมานะครับเลขธูปนี่979โอ้เก้าสองตัวนะพี่น้องเนาะบ่าวเฒ่ากันแต่เก้าเป็น6บ่ได้กันว่าเก้าสองตัวเป็น927จังซี่แหละพี่น้องบ่ได้กันให้ แล้วก็งวดที่ผ่านมาครูบาก็ฝันได้คัก นะครับ505 5 2ตัว
แม่น
ก็บ่ได้กัน520เนาะ
แม่น
ล่างให้26พี่น้อง งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้องวดเข้าก็มีงวดบ่เข้าก็มีเอาเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
ค่ะคุณผู้ชมแม่หมูจะพามาเบิง เลขพระครูบาเพิ่นจุดไว้นะคะ383นะคะผู้ชม ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ เพื่อมักเพื่อชอบ
เอาท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับครูบาวัดป่า นะครับงวดที่ผ่านมา แบบชุดที่ครูบาให้ นะครับ505พี่น้องว่าหาสองตัว นะครับบริการ50 520 502ล่าง26นะครับบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ เลขธูปนะครับงวดที่ผ่านมา979นะครับ92ตัวกับบริการ927ให้ นะครับท่านผู้ชม เอานะครับมาหาครูบาแล้วท่านผู้ชมตั้งแต่ตองวด นะครับครูบาฝันว่ารถถอยมาทับ นะครับเห็นชัดทะเบียนรถ69นะครับครูบาเลยให้กัน59นะครับเอามือนี้ครูบาฝันว่าได้ไปกับเทวดาท่านผู้ชม นะครับ เห็นชัด 60เป็นไข่เป็ด
แม่น แม่น
เด็กน้อยเลี้ยงเป็นเลี้ยงไข่เป็ด เห็นชัด60
แม่นมันเลี้ยงพอดีไปพอดีเราเลี้ยงถาพอดี เราเลี้ยงถาพอดี
เอาครูบาคนว่า3ตัว860
แม่นไข่เป็ด
เอาท่านผู้ชมนะครับผม เน้นตัวไหนครับ
โอ้ย60นี่ดอก
เน้น60
แม่น
ครับ เน้น60นะท่านผู้ชมด้วย
เฮ็ดคักแท้ งามงาม
ครับ แล้วก็69กับ59ยังเน้นมาครับ
มีเน้นนั่นมีเน้นกับ60นี่ล่ะ
ครับ
กับ69แต่มักสุดก็คือ60
ครับ
เพราะว่ามันคมมันคืออีหลีนะ
สำนี่
อยากให้กันให้อยู่นี่
ครับกันตัวไหนครับ
โอ้ย90
กัน90
แม่น
คือจะกัน90 ครับ
โอ้ยมันก็มีอยู่นั่นล่ะเนาะ
เอาครูบาเพิ่นว่ากัน90นำเด้อเพิ่นว่า เอาท่านผู้ชม56เป็น9เนาะ
แม่นมัน เดี๋ยวเพิ่นเสียดายทีหลัง
56เป็น9นะครับท่านผู้ชม เอาเลขทูปพี่น้อง เลขทูปแคปหน้าจอนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ383นะครับ8333นะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยกันให้3 2ตัว นะครับ328พี่น้องกัน32กับ28ให้นำหาผู้ใดมัก เลขทูปนะครับงวด16เนี่ย นะครับก็มาตรงๆมาตัวกันได้พี่น้องได้เลขทูปนะเลขทูปมาตัวกัน16นะครับ หาผู้ใดมัก28พี่น้อง2882นะครับเลขทูปกะ383
งามเลยเนาะหาม
ครับ เอาครูบาเน้นคักๆตัวไหนครับ
เน้น60
60ฝันที่แรกบ่เน้นแล้วครับ69 59เนี่ย
โอ้ยคันเว้าความคมชัดก็60นี่แหล้ว
ครับ
ตัวเดียว
เน้นขึ้นในวงตัวนี้เลย
เออวงตัวนี้แหละ60
60เลยครูบาว่าเอาท่านผู้ชม
แม่น
มักคักๆ 60 90ให้ตกกันซื้อๆได้พี่น้องเด้อ
เพราะว่า แม่นแม่นแม่นกัน
เพราะว่าเห็นคักคือ
แม่น
60เอาแคปหน้าจอพี่น้อง นะครับเน้นคักๆก็คือ60นี่แหละ3ตัวก็860เอา นะครับ69 59 90กะตัวกันตัวร่องท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอครับ มั่นใจคักเล่นมาครับผม
อุ้ยเห็นคัก
เห็นคักเลย
ย่างออกก็ย่างเบิดคืนหนึ่งเว้ย
โอ้
ย่างไปผู้หนึงพอเหาะผู้หนึงพอย่างมันก็
ไปกับเทวดา
แม่น
เอาสาธุนะครับท่านผู้ชมให้โชคให้มาน
อันไปกับเทวดาอันไปอันเทวดาน้อยนี่แม่นว่าซั่น
ครับ
แล้วอันเอ็ดถาพอดีไปพอดีเราเลี้ยงแล้ว
ครับ
เราเลี้ยงแล้วเอาไข่เป็ดเลี้ยงงามงาม
ครับ
เป็นเลข60เอฟเพอร์เวอร์ไข่เป็ดทั้งหมดขาวอากลากอยู่
ครับ
เทวดาและพาไป มาฮอดไปฮอดผุ่นแปลงเป็นควายก็นี่แหละ
อืม
แต่แค่สิเมื่อยมั้งเนี่ยไปนอนเมียบน้ำอยู่
ครับ
เอาแปลกพัน
เอากราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่าครับผม
สาธุ
ครับ
มันหมาน
ครับสาธุครับผม
สาธุค่ะ
ให้โชคให้มาได้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุขคนนะครับผมให้โชคให้มานสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
ให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ